วิธีแก้มะละกอใบด่างใบเหลืองต้นโทรมด้วยเกลือ1กำมือนะคะ บ้านไหนปลูกมะละกอส่วนใหญ่ล้วนมักจะเกิดโรคอยู่ไม่กี่ชนิดนะคะโดยโรคที่มักพบบ่อยในมะละกอคงหนีไม่พ้นใบเหลืองใบด่างใบหงิก ซึ่งมีสาเหตุเกิดจากการเชื้อราเกิดจากดินนะคะเมื่อเกิดทำให้มะละกอต้นคล้ายแกนไม่เจริญเติบโตแล้วก็ไม่รอดได้นะคะวิธีการแก้มะละกอใบด่างใบเหลืองแก้ได้โดยของใกล้ตัวที่มีทุกบ้าน นั่นคือเกลือนั่นเองนะคะให้ทำการโรยเกลือ1กำมือรอบๆโคนต้นมะละกอที่เกิดโรค ให้เว้นระยะห่างจากต้นประมาณ1คืบแล้วก็ให้รดน้ำสะอาดตามทันทีวิธีนี้จะช่วยปรุงดินให้ดีดังเดิมแล้วก็แก้เชื้อราได้ดี เมื่อต้นมะละกอกลับสู่ภาพปกติแล้วก็ให้บำรุงใส่ปุ๋ยคอกเดือนละครั้งเพื่อเร่งให้มะละกอออกดอกออกผล ทำไมเกลือถึงสามารถแก้ใบเหลืองใบด่างในต้นมะละกอได้นะคะการใส่เกลือแกงรอบๆโคนต้นมะละกอซึ่งใกล้กับรากมากๆทำให้ดินรอบๆนั้นเกิดความเข้มแล้วก็มีความเข้มข้นกว่าน้ำในรากพืชนะคะ ทำให้เกิดกระบวนการออสโมซิสน้ำในรากที่มีความเข้มข้นแล้วก็ความเข้มน้อยกว่าจึงไหลออกมาสู่ดินภายนอกเชื้อโรคที่อยู่ในภาย รอกมะละกอ ไหลแล้วก็เจือจางออกมาจากราก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการใช้เกลืออย่างเดียวเชื้อโรคที่อยู่ในต้นมะละกอก็ยังออกมาไม่หมดเสียทีเดียว ดังนั้นหลังจากโรยเกลือสักพักจึงต้องทำการให้ปุ๋ยบำรุงต้นมะละกอเพื่อเสริมให้ต้นมะละกอแข็งแรงแล้วก็ต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆได้นะคะสาเหตุที่ทำให้เกิดใบด่างแล้วก็ใบเหลืองของมะละกอนะคะมีศัตรูพืชเข้าไปทำลายต้นมะละกอซึ่งเป็นพาหะนำเชื้อเข้าสู่ต้นมะละกอผ่านระบบลำเลียงน้ำจนกระจายไปทั่วต้นนะคะเกิดจากดินที่ใช้ปลูกมักจะเกิดจากการปลูกในพื้นที่เดิมซ้ำๆแล้วก็ไม่มีการพักดินทำให้เกิดเชื้อราในดินเข้าสู่ต้นมะละกอนะคะ มะละกอมีอายุยาวนานเกิน2ปีซึ่งมักจะสะสมโรคต่างๆได้ง่ายมากขึ้นสำหรับคนที่ประสบปัญหามะละกอใบเหลืองใบด่างต้องรีบทำการแก้ไขก่อนสายเกินไปด้วยวิธีง่ายๆที่กล่าวไว้ข้างต้นนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของSAMSAM THAILAND นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ